นี่โอ้ตัวเบลอเลยกินเลยกินหนูเลย
ใช่
นี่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  โอ้
กำลังรัดตุก
กำลังกินหนูเลยครับ ต้องให้
ก็เลยเอา
อืมฮึ
ผม พอผมปุ๊บ
ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับเขาอาจจะมาอยู่ตรงนี้ ก็สัตว์หนูก็ มีไฟวิ่งกินหนูนะ
ไปทางนี้ครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคฮะเดี๋ยวไม่เจอนะครับ
เป็นงูตรงนี้
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวปกติเลย คือ ปัจจุบันเนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สภาพแวดล้อมนะครับ จากสังคมนะครับ ที่เคยเป็นเกษตรกรรมนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นสังคมเมือง คราวนี้เนี่ยสัตว์รอบๆเนี่ยเขาก็ต้องมีการปรับตัวในการอยู่อาศัย นะครับ บางครั้งก็ได้มีการปรับตัวมาเพื่ออยู่รอดนะครับ แต่ก็จะมาอยู่ใกล้มนุษย์มากๆ คราวนี้ปัญหาก็คือ ถ้าเป็นงูขนาดใหญ่อย่างงูเหลือมเนี่ยมันจะเป็นปัญหาต่อ สัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขเล็ก ๆ แมวนะฮะ ในวันนี้เราก็จะมาสำรวจพื้นที่กันนะครับ แล้วก็จะลองดูว่าเราจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนตรงนี้ได้แค่ไหนนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เราก็ทำด้วยความเคารพในพื้นที่นะฮะแล้วก็ เคารพต่อระบบนิเวศตรงนี้นะฮะก็จะพยายามที่จะ ลดความขัดแย้งนี้ไปนะครับ แล้วก็ให้พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้คนและงูอยู่ร่วมกันได้ เท่าที่จะเป็นไปได้ครับ เดี๋ยวรอกลางคืนนิดนึงนะครับ
โอ้โห งูเขียวอย่างเยอะ
แล้วครับ
ครับผมแต่ถ้างูเหลือมนะทานโทษนะนี่ผมก็จับไปในหมู่บ้านเนี่ยเป็นเลี้ยงนกไว้ฮะ
เดี๋ยว <laughs> ครับ
ไอ้คืนนั้นก็จับไปก็ประมาณ3 เกือบ 4 เมตร
อืมอืมอืม
แต่ถุงอย่างนี้ไม่ได้เลยผมอะ
อืมครับ
ผมมีถุงปุ๋ยที่ว่าเขาล้าง
โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็ พบกับงูนะครับ พอเริ่มหัวค่ำนะครับ เราก็เริ่มที่จะเดินสำรวจนะฮะแล้วก็พบ ตรงนี้ก็จะเป็นงูเขียวหางไหม้ตาโตนะครับ นี่ครับก็จะเป็นงูเขียวหางไหม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราพบกันได้ไม่ยากนะฮะ คือในเมืองเนี่ยงูเขียวหางไหม้ที่เราจะพบเนี่ยก็จะมีงูเขียวหางไหม้ท้องเหลือง แล้วก็งูเขียวหางไหม้ตาโต ด้วยลักษณะที่ตัวของเขานะครับ มีสีเขียวแล้วก็มีความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ทำให้งูชนิดนี้นะครับ เป็นงูพิษที่ กัดคนสูงที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย แต่ว่าเป็นชนิดนี้ก็ไม่ใช่นะมันเป็นกลุ่มนี้นะครับ ก็คือส่วนมากเนี่ย ที่ถูกกัดจะเป็นเขียวหางไหม้ท้องเหลืองนะครับผม ส่วนเขียวหางไหม้ตาโตก็พบได้เยอะเช่นกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำการย้ายนะฮะเจ้าเขียวหางไหม้ตาโตนี้ไปที่อื่นนะครับ มีขวดไหม หรือว่าถุงก็ได้ถุงของเราอยู่ในถุง
มีขวด ถุงเดิมได้ไหม
เดี๋ยวขอใส่ถุงเดิมก็ได้
ใส่ถุงไว้ เนาะ
โอเคนะครับ ต้องค่อยๆนะฮะ เขาตกใจเขาอาจจะดีดตัวออกไปได้เลยนะครับ ค่อยๆนิดนึงเห็นไหมครับโอเค วางมือนะครับโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินหาไปเรื่อยๆนะฮะก็คิดว่าคงจะเจอเรื่อยๆเหมือนกันนะครับคืนนี้ไป เฝ้ารออาหาร ดีครับมีเขียวตัวแล้วครับ งูชนิดนี้ต้องระวังนะครับเพราะพิษของเขาออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดนะฮะ
ไปแล้ว
เอาขึ้นมา โอ้ยติดนู่นติดนี่
ไหนล่ะนี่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 
ไม่เป็นไรครับช้าๆช้าๆ
นี่
อ่ะโอเคใจเย็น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  โอเคนะครับ เรียบร้อยครับโอเค งูเขียวเยอะจริงๆที่นี่นะครับ คือบางทีถ้าเราเจอนะครับเราก็อาจจะเจอเขาอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะฮะแบบไม่ได้ห่างไกลกันเท่าไหร่นะฮะ ด้วยความที่ตัวมีสีเขียวนะครับก็ทำให้ มันมีความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเวลาเดินไปไหนไฟฉายนะครับถ้าส่องไปเนี่ยเราจะเห็นเขาได้ง่ายนะครับเพราะตัวเขาจะนวลๆขึ้นมา โอเคครับลองไปหาตัวต่อไปครับ อันที่นี่ทางนี้ครับ
อยู่ไปแล้วครับแป๊บนึง
เขียวหางไหม้เยอะจังเลยนะฮะ
ผมก็ไม่ ค่อยกล้าเดินเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้า เดี๋ยวนะ
เดินเท้าเปล่ามาแล้วครับ
เท้าเปล่าครับ ไปนะครับ
ก็จะเป็นท่ารอเหยื่อเช่นกันนะฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะ
ไปแล้วครับ
เฮ้ยตัวนี้ตาโตหรือท้องเหลืองมาเดี๋ยวขอดูให้ชัดกัน ให้เวลาเขานิดนึงปึ๊บเนี่ยมันจะปัญหาตรงพวก ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย
เข้าละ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  เอาถุงไปใกล้ครับ
มันน่าจะท้องเหลือง ท้องเหลือง เนี่ย เป็นงูเขียวหางไหม้อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นงูเขียวไหม้ท้องเหลืองนะฮะ โอเคผมเอาใส่ก่อนดีกว่านะตอนนี้พื้นที่มันทำอะไรลำบาก โอเค โอ้โหตัวน้อง
โอ้โหแฉะ
แฉะมากแฉะมาก
ที่นี่มี2ชนิดเลยนะครับ ก็พบไม่บ่อยนะในที่พื้นที่โอ้ยเจออีกตัวแล้วเจออีกตัวแล้ว ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้เมื่อกี้ตัวเมีย นี่ฮะเดี๋ยวตัวไหน
ไปแล้วจับไปก่อน ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ใจเย็นใจเย็น
จะมีอีกไหมเนี่ย
นี่ฮึบ
ระวังระวังระวัง
ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไร โอเค วางนะพี่ตุ๊บโอเคครับ โหเยอะจริงๆเลยต้องระวังขาแล้วนะ
เออไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบด้วย
ครับ
เพราะเห็นพื้นที่มันแฉะไง
เฮ้ยเจออีกตัวแล้วอีกตัวแล้ว
ไหนไหนไหน
นี่
เออนี่จริงไหมตายห่าแล้วต้องใส่รองเท้าใบด้วยมั้ง เยอะจัดอะ
โอ้โหเป็นดงเลยครับตรงนี้
ไอ้พวกเราเข้ามานี่กันหน่อยเร็ว
เอามานี่เร็ว
เยอะมากเลยลุบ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 
ตรงนี้เพียบเลย
ระวังมือด้วย ระวังระวังระวังมือ
โอเค ครับ โอเค
ไม่กล้าขยับตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยตัวโอ้โห
อุ้ยตัวนี้ตัวเบลอเลย
เนี่ย โอ้โห
อุ้ยตัวเบลอเลยอุ้ยตายห่าแล้วเสี่ยวตรงเนี้ย
เนี่ย เพิ่งกินอะไรมาเนี่ย โอ้ยเป็นดงเลยครับตรงนี้ โอ้โห
น้ำไม่น้ำแฉะแล้วนะ
เพิ่งจะกินเหยื่อมาด้วยเนี่ยเฮ้ย
โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก
หรือว่าท้องวะ
ระวังระวังมือระวังมือ
โอ้มาพี่
ท้องเลยอ่ะไอ้ไฟฉายไปมีไข่ด้วยบอส
เหมือนท้อง
มีไข่ด้วยอ่ะ
เหมือนจะท้องครับ
ระวังมือนะครับระวังมือนะครับ
วันนี้ออกลูกเป็นตัวนะฮะ เฮ้ยเอ้ยพี่ต้อง
เข้าละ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 
โอเค เดี๋ยวนะ
หาลองหา
สี่ตัวนะครับตรงจุกกระจุกเดียวเลยนะครับตรงนี้
เข้ามาคอยส่องให้ในอีทบ้าง
โอ้โห
เพราะไม่ได้ใส่เท้าไป
เยอะแยะหมดเลยระวังนะระวังนะ
นี่
โอ้โห
เลยนี่
อยู่ตรงนี้เองตัวเมียอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โห สุดยอดเลยครับ5ตัวแล้วตรงจุดนี้จุดเดียวนะเนี่ย
มันไม่ใช่แค่นี้หรอกเชื่อเถอะ
เอามานี่ลูกมาลูกมา
ระวังระวังระวังมือระวังมือ ระวังมือ
มานี่มานี่ ปุ๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยใหญ่ โอเค ลองดูดีๆครับอาจจะมีอีก ตรงนี้ตัวผู้ครับ
เดี๋ยวเพิ่งจับเพิ่งจับแป๊บนึง
พี่ดึงเสร็จก่อน
โอ้ สุดยอดมาก ตาเราไม่เห็นเลย
เอาเลยจับเลย
วันนี้น่าจะตัวผู้ มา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 ลูกมามา
ถอยมาถอยมา
โอเคเป็นเท่าไหร่ตรงนี้6เป็น6 ตัว
6 เป็น15ค่ะ
เป็น15แล้วนะ
นี่
นี่ก็ได้
ได้นะใช่ไหม
ข้างบนนี้ก็ได้
เอาได้
มีน้ำนะคะระวัง
อ่ะโอเคมา
โอ้ตาดีมาก
นี่ครับ เยอะแยะเลยครับเป็นดงเขียวหางไหมเลยครับ คือ ทางโซนเนี้ยจะเป็นเขียวหางไหมท้องเหลือง
เยอะอีกแล้ว
อ้าวเจออีกแล้วไป
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ทางข้างบนจะเป็นตาโตครับจับได้เลยถ้าจับได้จับไปเลย
ตัวเล็กที่
ไหน
ขอฮุกนะครับ
อ่ะโอเค ท้องเหลืองทั้งนั้นเลย
มีไหมแถวตีน
18
โอ้โหนี่มันระวังมือครับระวังค่อยๆเข้าไปแล้วพลิกไม้เลยสวยเยี่ยม
เมื่อกี้ก็มา เลี้ยงเพิ่งโผล่
เพิ่งโผล่ครับ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวเจออีกแล้วเหรอไหน
อุ้ยน้ำ
อ้าวไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเอาไปเลยเฮ้ยไปแล้วเลย มันมีทางนู้นอีกตัวหนึ่งอ่ะ เอาขึ้นมาเร็วๆอย่าให้มันตกน้ำระวังมือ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 
ตรงนี้ครับ
เข้าไปใกล้ครับ
โอเค หลบได้เนียนมาก
อ่า
เดี๋ยวหางไหม้ฮะ เยอะจังเลยเฮ้ย
มันโผล่หัวมาจากตรงนี้ครับ
เหรอออกมาพอดีใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โห เยอะแยะเลย
จุดนี้เป็นจุดที่เจอสองตัวแรกครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่เป็นจุดที่เจอสองตัวแรก
มองถุงใส่ข้างล่างเยอะเยอะเลย
นี่นี่นี่
หนูดำ
นี่นี่นี่ อ๋อโอ้โหนี่
ตัวใหญ่เลย
อยู่นี่ใครต้อนนู้นที ใครต้อนช่องนู้นที ระวังนี้ออกมาช่องนี้
ลองใครลองช่วยกันยกหน่อยดิ
ค่อยๆขยับ
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
นี่อยู่ใต้เนี่ยใต้เนี่ย
ใช่เหรอ
ใต้เนี่ยไม่รู้อะไร
ยกดิยกดิ
ยกเลยเหรอคะ
มีใครยกได้บ้าง
ยกขึ้นไหมยกขึ้นไหม
หลายๆคนฮะ
ต้องยกแบบนี้
นี่หางนี่
ยกถัง
ยกถังฮะ
ค่อยๆขยับ น่าตะแคงนั่นแหละ จะวิ่งออกมานี่ไหม
นี่นี่นี่
ออกมานู้นเลยนี่ทะลักละ
มีงูแสงทิพย์ด้วยกินหนูอยู่
เอาโอ้โห
เดี๋ยวเอานิก
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยกินเลยกินหนูเลย
นิกถ่ายที
นี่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 
ไหนวะ
นี่ไง
นี่ไง
เห็นแล้ว
โอ
ได้แล้วน้องตัว้ที่สอง
กำลังรัดตัว
กำลังกินหนูเลยครับ
ไอตัวที่วิ่งไปวิ่งมาแน่ๆเลย
เดี๋ยวต้องให้ผมกินก่อนเปล่า
หนูไปเอาถุงใส่อาทิตย์มาลูก
ปล่อยให้มันกินดีกว่า
ปล่อยให้มันกินปล่อยให้มันกิน
ต้องให้ผมกินให้กินก่อนอย่าเพิ่งเลยนะเขาถ่ายแล้วถอยออกมา
จะได้อาหาร
เพราะมันเขาไม่หนีหรอก
โอเค
กำลังกินเลย
ใหญ่ด้วยตัวนี้
ที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารนะครับ ก็คือว่า เมื่อพื้นที่เนี่ยมีประชากรสัตว์ที่เป็นเหยื่ออย่างพวกหนู อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะดึงดูดผู้ล่านะครับ เช่นงูนะครับ ซึ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นงูแสงอาทิตย์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ที่กำลัง ล่าหนูนะครับ เพื่อกินเป็นอาหารอยู่ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยืนยันว่าการมีงูอยู่เนี่ยก็จะเป็นการช่วยควบคุม จำนวนประชากรหนูนะครับ ในระบบนิเวศนะครับ นอกจากหนูแล้วเนี่ยงูแสงอาทิตย์ยังกินงูด้วยกันเองเป็นอาหารอีกครับ คือตรงนี้ก็เป็นภาพที่ดูแล้วน่าสงสารนิดนึง แต่ก็ต้องเข้าใจครับว่านี่คือธรรมชาตินะครับของโซ่อาหารนั่นเอง ก็เดี๋ยวก็จะปล่อยให้มันจัดการอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยว่ากัน โอเค
เห็นไหม